Good afternoon สวัสดีค่ะ พูดว่าอะไร
Good afternoon.
Stand up, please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 . Everybody stand up, please. สวัสดีตอนบ่ายต้องพูดว่า
Afternoon.
Good afternoon อะไร
Good afternoon, teacher.
เออ Good afternoon, teacher คุณครูก็จะพูดว่า Good afternoon, student อ่ะถามว่ายังไงต่อ Good afternoon แล้ว วันนี้เราทักทายกันหรือ ยัง
How are you?
อะไรนะ อะไรนะ
How are you?
How are you? Okay, I'm fine, thank you. อ่ะ Sit down, sit down, sit down, sit down.
โอเค จัดการไหม
เอออ่ะเดี๋ยวถามกันก่อน อันนี้อยากรู้ เด็กๆรู้จัก รู้จัก รูปร่างเรขาคณิต
ผมผม
ที่เป็นสองมิติ
สามกับสามมิติ
เอออ่าไหนไหนใครใครรู้จักรูปอะไรบ้าง น้องพีรู้จักรูปอะไรลูก
สามเหลี่ยม
เอาสองเอาสองมิติ รู้จักรูปอะไรบ้างอ่ะน้องพีว่ารู้จักสองมิติสามมิติ ลองดูซิว่าที่รู้จักเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
วงกลม
เออ วงกลมอะไรอีก มีใครอีก มีใครอีก ใครรู้จักอะไรอีก
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่ะคนอื่นคนอื่น
สี่เหลี่ยม
เออ สี่เหลี่ยม มีอะไรอีก
สาม
วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม มีอะไรอีกอ่ะ
ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมอู้รู้จักห้าเหลี่ยมด้วยเหรอโอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย
ห้าเหลี่ยม
อ่าโอเค ทีนี้คุณครูมีวิดีโอให้เราดู หลังจากที่ดูวิดีโอเสร็จคุณครูจะมีคำถามมาถามพวกเรา
เฮ้ย
เออ
มันสอบได้ป่ะ
แม่เหมือนสอบแต่ว่ามันง่ายกว่าสอบ
ที่จังผมอยู่
เรียนใช้ของตามเรือเครื่องเตะบอลอุ้ยอุ้ย
ตั้งใจดูดีๆนะตั้งใจดูดีๆ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยมผ้า
สี่เหลี่ยม มีอะไรบ้างในรูปในวิดีโอมีรูปอะไรบ้าง
ดาว ดาวสี่เหลี่ยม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 
อะไรนะรูปอะไรนะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมกระต่าย
อ่ะออกเสียงตามเขาสิเขาพูดว่าอะไรนี่เสียงเขาออกเสียงว่าอะไรเอาฟังทันไหมเนี่ยฟังทันไหมเอออันนี้รูปอะไรนะรูปอะไร
จับใจเลย สี่เหลี่ยมฟังดีๆฟังดีๆ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมต่อไปรูปอะไรดี
ดาวแน่นอน ดาวแน่นอน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
อะไรนะรูปอะไรสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใช่ใช่
Triangle
Triangle.
อ่ะทีนี้ทีนี้ทีนี้ จากในนี้เราเห็นอะไรบ้างในในวิดีโอที่คุณครูให้ดูเราเห็นรูปอะไรบ้าง
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมวงกลมสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะวงกลมโอเคสามเหลี่ยมสี่
เหลี่ยมภาษาอังกฤษว่ายังไง
Triangle.
ฮะอ่ะ ออกเสียงตามครู triangle
Triangle.
triangle
Triangle. ว่ามา
พร้อมกันสิหนึ่งสองสาม triangle
Triangle.
Triangle
Triangle.
แปลว่ารูป
แปลว่าเหลี่ยม
รูปอะไร
สามเหลี่ยม
อ่ารูปสาม
ทำไมถึงเรียกสี่เหลี่ยมจัตุรัสล่ะ สังเกตไหมว่าด้านมันเป็นยังไงสี่ด้านมัน
สี่ด้าน
มันเป็นยังไง
สี่มุม
สี่ด้านสี่มุมมันเท่ากันไหม
ยาว
เท่ากัน ถ้าด้านด้านมันเท่ากัน เขาเรียกว่า
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าด้านทั้งสี่ด้านเท่ากัน เรียกรูปนี้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ถ้าไม่เท่ากันก็เรียกสี่เหลี่ยม
อ่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเอาไหนออกเสียงพร้อมกับคุณครู square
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 แปลว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อันนี้เขาเรียกสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาอังกฤษ ออกเสียงตามคุณครู rectangle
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 น้องไบร์ทออกเสียงสิ rectangle อะไรนะ
Rectangle Rectangle
rectangle
Rectangle
แปลว่าสี่เหลี่ยม
แปลว่าสี่เหลี่ยม
เก่งจังเลย
What is the name of the shape? อะไรนะน้องพีท Triangle เอาพร้อมกันสิ Triangle เก่งมากเลยเอามีอัน อะไรนะ เออ square square อ่ะพูดตามครู square เอออ่ะถ้าครูถามเป็นภาษาอังกฤษให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ What is the name of the shape?
Square
Square is the name of the shape.
Rectangle
เขาฟัง What is the name of the shape? อ่ะช่วยเขาฟังหน่อยหนึ่งสองสาม
Rectangle
เออ rectangle แปลว่ารูปอะไร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ลองเด็กๆลองดูสิว่ามีอะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้างอ่ะโต๊ะห้ามซ้ำกันคนละหนึ่งอย่างหนึ่งสองสามเออเอาอ่ะอ่ะทีวีกระดาน อะไรอีกอะไรอีกกล่องดินสอกล่องดินสออ่ะเขาฟังเขาฟังหน่อยเร็วหน่อยเร็วอะไรอะไรเออโทรศัพท์กระจกเออกระจกสมุดหน้ากากได้อะไรเนี่ยที่หนูประตูประตูประตูอะไรเออโต๊ะอ่าแผ่นโปสเตอร์ เราทำรูปอะไรบ้างนะ รูปอะไรบ้างลูก
สามเหลี่ยมวงกลมวงกลมสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ อ่ะเมื่อกี้นะเมื่อกี้
สี่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เออสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม ทีนี้เมื่อกี้อ่ะบอกคุณครูหน่อยได้ไหมว่ารูปร่างภาษาอังกฤษรูปสามเหลี่ยมเขาเรียกว่ายังไง สามเหลี่ยม
Triangle.
เออ triangle it has three three แปลว่าอะไร three แปลว่ามันมีกี่มันมีกี่ด้านเมื่อกี้ มันมีกี่ด้านรูปสามเหลี่ยม
สามสามด้าน
มีสามด้านใช่ไหมถ้าสามด้านเขาจะใช้คำว่า three side อ่ะพูดตามครู three side
สี่ซ้าย
three side
สี่ซ้าย
ถ้ามีสามมุมเขาจะเรียกว่า three angles พูดตามครูสิ three angles
Triangle.
Side แปลว่าด้าน angle แปลว่ามุมอ่ะพูดตามครู side แปลว่าด้าน
ซ้ายแปลว่าด้าน
angle แปลว่ามุม
Angle แปลว่ามุม
รูปสามเหลี่ยมมีกี่มุมกี่ด้าน
สามสามสามมุมสามด้าน
โอเคเยี่ยมมากอ่ะต่อไป ถ้ามีสี่มุม four angles
Four angle.
สี่มุม พูดเป็นภาษาอังกฤษสิ
สี่มุม
four and
Four angle.
ถ้ามีสี่ด้าน four อะไร
Four angle.
ฮะมุด้านด้านด้าน four side เออกูบอกแล้ว
Four side.
side ทีนี้รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสภาษาอังกฤษว่า
สะชา
square น้องฟาง
Angle.
rectangle
Rectangle.
รูปสี่เหลี่ยมมีมีกี่มุม มีกี่มุม
เขาเขาอยากเรียนไหม
สี่มุม มีกี่ด้าน
มีสี่ด้าน
มีสี่มุมสี่ด้านใช่ไหมอ่ะแหลมแหลมตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยที่คุณครูเคยบอกตอนนั้นแหลมแหลมเรียกอะไร
มุม
แหลมแหลมตรงนี้เรียก
มุม
แหลมแหลมตรงนี้เรียกมุม ส่วนเป็นหลอดเขาเรียกอะไร
ด้านด้าน
ด้าน อันนี้มีกี่มีกี่ด้านนี่
สี่ด้านสี่มุม
เออโอเค รูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี่ล่ะ
นี่แหละของเขาที่
อันนี้ล่ะ
สามมุมสามมุมสามสี่เหลี่ยมสามด้าน
สาม สามมุมสามด้านใช่ไหมเออโอเคสามมุมสามด้าน
สามเหลี่ยมก่อนไหมสามเหลี่ยมก่อนไหม
ห้ามเอาซ้ำกันนะ ถ้าคนนึงเอาหลังคาต้องเอาอย่างอื่นทำไมไม่เอาสมุดมาลองด้วยล่ะ
ไม่ไม่มีคนเอาสมุดมาลอง
เอาสมุดมาลอง เอาสมุดมาลอง
ผมชื่อเด็กชายอีท
ผมชื่อเด็กชาย อิทธิพลอยู่ไทยสงฆ์
เอออ่าโอเค ทีนี้มาดูเราไปสำรวจสิ่งของเมื่อกี้เราวาดรูปอะไรบ้างอ่ะน้องอีทบอกเพื่อนสิ
อย่างแรกมันแล้ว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 จากนั้นก็ทำนี้
ไปไปกับนาวินหันหน้ามาฟังเพื่อนลูก น้องฟางมา น้องฟางอย่าไปดูน้องฟางมานั่ง
อ๋อเรารู้แล้วทำไง แล้วจากนั้นก็ทำ
อ่ะเราวาดรูปอะไรบ้างหันมาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย เราวาดรูปอะไรชี้รูปแรกรูปนี้รูปอะไร
หน้าต่าง
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าหน้าต่างหน้าต่างเป็นรูปอะไร รูปร่าง
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาอังกฤษว่าอะไร
แล้วจากนั้นก็ทำนี้
Rectangle
rectangle
โอเค รูปต่อไปรูปอะไรคะ
rectangle
Rectangle
โอเค อ่ะ โอเค ต่อไป
ของหน้าวินอันนี้
อ่ะ ต่อไปทีมน้องไฟ ต่อไปทีมน้องไฟมาข้างหน้า เฮ้ยอย่าทำแบบนั้น ต่อไปทีมน้องไฟมา ทีมน้องไฟ
นาวิน
ไฟกับฟางเดินมายืนข้างหน้า เร็ว
นาวินไป
โตขึ้นเจิดใช่ไหม
นาวิน
โตขึ้นเจิดใช่ไหม
มามา
กูเรียกแล้วนาวิน
มามาคะ ภาพแรกภาพอะไรเราวาดภาพอะไร
บ้าน
บ้าน
บ้านเหรอ อ่ะ เป็น เป็น เป็นศาลาใช่ไหม เป็นศาลาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะศาลาตรงนี้ศาลาตรงนี้ที่เราชี้คือรูปอะไรลูก
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมตรงหลังคามันใช่ไหมอ่าต่อไปรูปอะไรคะ
ประตู
ประตู ประตูเป็นรูปอะ อะไร รูปอะไร รูปอะไรฟ้า
สี่เหลี่ยม
เออรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไป ต่อไปล่ะ ต่อไป
สี่
ต่อไปรูปอะไรชี้ตรงนี้คืออะไร
โก
สามเหลี่ยม อันนี้คือรูปอะไรที่เราวาด
นี่เด้อประตูของเขาเป็นแบบนี้
โกฟุตบอลเหรอ โอ้โกฟุตบอล ตรงนี้เป็นข้างๆของโกฟุตบอลใช่ไหม เป็นรูปอะไร สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมภาษาอังกฤษว่ายังไง
Rectangle.
สามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยม ใช้
Tiger.
อะไรนะ ใช้
Tiger.
triangle
Triangle.
เอาพูดตามครูสามเหลี่ยม triangle
Tiger.
อ่ะโอเคอ่ะทีนี้อ่ะทุกคนไปนั่งที่ไปนั่งที่ตัวเองก่อนนั่งตามที่ตัวเองนั่งก่อนอ่ะจากที่คุณครูดูเมื่อกี้แล้วอ่ะเดี๋ยวไปนั่งที่ก่อนนั่งที่ก่อนนะคะ เด็กๆก็คือคุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะเข้าใจแล้วแหละอืมเพราะว่าจากที่เราไปสำรวจเมื่อกี้ เด็กๆสามารถวาดออกมาเป็นภาพได้แล้วก็บอกคุณครูได้ว่า ถ้าเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเป็นรูปอย่างเช่น รูปหลังคา เป็นสามเหลี่ยมอ่านว่า triangle
Girl.
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เช่นประตูเราเรียกว่า rectangle
Girl.
rectangle อ่ะหรือเป็นโกประตูที่เป็นที่ด้านข้างโกประตูก็เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมเอาเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
Rectangle.
อ่ะทีนี้วันนี้ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ
กดติดตามด้วย
Goodbye goodbye.
บ๊ายบา ย